มีครั้งไหนบ้างไหมที่ Jensoo มาไลฟ์คู่กันแล้วจะไม่สปอยเพลงใหม่บ้างสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนักข่าวอินดี้วันนี้ครับขอนำเสนอกับโพสต์นี้นะครับโพสต์ที่ว่า มีครั้งไหนที่เจนและก็ซูมาไลฟ์คู่กันแล้วจะไม่สปอย เพลงใหม่บ้างนะครับเนาะนี่ครับก็คือเขาไลฟ์สดคนเห็นมือไหมดูที่มือดูที่มือ ดูที่มือนะเขาทำท่าและดูที่มือนี้ อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไง ใคร get ใครเข้าใจคอมเมนต์บอกเพื่อนๆชาวบิงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะที่ เท่าที่เข้าใจนะก็คือว่า คุณจีซูแล้วก็คุณเจนเนี่ยไลฟ์สดคู่กันแล้วก็มีการหัวเราะคิกๆคักๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำท่าอะไรเงี้ย แล้วพอ MV ใหม่ออกมาใช่ไหมยังไม่ได้ออกสิกำลังจะออกใช่ไหมล่ะก็เลยแบบ เอ้ยมีท่านี้อ่ะ งั้นแสดงว่าเฮ้ยเธอสปอยหรือเปล่าแบบว่าชาวบิงที่แบบว่าขออภัยนะแบบว่าชาวบิงที่แบบ ยังไงอ่ะ IQ สูงๆอย่างเงี้ยอ่ะ ต้องเรียกว่าไงชาวบิงรุ่นใหญ่ชาวบิงรุ่นพี่ชาวบิงอาวุโสชาวบิงที่ติดตามมานานแล้วจะเข้าใจแล้วกันนะต้องบอกว่างี้ชาวบิงรุ่นพี่ ก็จะเข้าใจนะครับในโมเมนต์นี้แต่ถ้าว่าแต่สำหรับชาวบิงใหม่ๆอย่างผมเนี่ยไม่เข้าใจนะครับแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วเพราะว่าไปอ่านคอมเมนต์ของชาวบิงรุ่นพี่มาละประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมนะครับคิดยังไงกันบ้างใครที่เคยดูไลฟ์สด ของทั้งคู่นี้มาแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์มาดูนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังสักหน่อยเนาะเขาบอกว่า หยางสั่งแบนสองคนนี้ไม่ให้เข้าห้องประชุมอีกตลอดชีวิตโดยเฉพาะไอ้คน พี่ ไอ้คนพี่ตัวดี สู่รู้โลกรู้555ประมาณนี้ซึ่งคอมเมนต์นี้มีคนกดแสดงความรู้สึกหัวเราะไป3คนเลยนะครับแต่โพสต์นี้เพิ่งลงเมื่อประมาณ20นาทีที่แล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมลองดูใน Twitter บ้างนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ใน Twitter เขาได้บอกว่า ต่อไปนี้ ถ้ามีอะไรแบบยิ้มยิ้มหัวเราะหัวเราะดังๆมีความสุขแบบนี้เราต้องคิดแล้วว่าต้องมีอะไรแน่นอนนะเป็นไงล่ะอันนี้ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งบอกว่าเราจะจำกันไว้ทำทำแล้วยิ้มแบบมีอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ อันเนี้ยคือแสดงว่าเขาเป็นชาวบิงตัวยงเลยนะแสดงว่าเขาเคยดูไลฟ์สดแล้วก็เคยเห็น ลักษณะว่าเนี่ยเวลาสองคนนี้ไลฟ์คู่กันแล้วก็ทำท่าแบบนี้แล้วก็ยิ้มหัวเราะเหมือนมีอะไรแปลกๆเหมือนแบบมีเล่ห์ลมคมในอ่ะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็นำโมเมนต์นะครับจากชาวบิงแล้วกันเนาะจากชาวบิงที่ มีความเป็น Blink ในตัวสูงไม่รู้จะนิยามมันยังไงอ่ะ Blink อาวุโสอย่างนี้เหรอแบบสำหรับคนที่ Blink มานานแล้วเนี่ย Blink รุ่นพี่แล้วกันเนาะสำหรับผมนี่ Blink รุ่นน้องแล้วกันเขาเพิ่งมาติดตามจริงๆฝากเนื้อฝากตัว Blink รุ่นพี่ทุกคนด้วยนะครับ ถ้ายังไง Blink รุ่นพี่ก็ช่วยคอมเมนต์แนะนำแล้วก็พูดคุยกับ Blink รุ่นน้องที่เข้ามาใหม่ๆด้วยเนาะจะได้ชวนกันมารู้จัก Blackpink มากขึ้นเร็วขึ้นนะครับวันนี้นักข่าวอินดี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปบ๊ายบาย